สวัสดีจ้า แม่ ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึง ทอง1สลึง ทอง2สลึง บวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ ราคาทองเยาวราชวันนี้ ราคาทองทุกชนิดวันนี้ ราคาทองหัวแซงเฮง ราคาทองจีนหัวเฮง ราคาทองแม่ทองสุก ราคาทองแม่ทองใบ ราคาทองออร่า ทั้งนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนค่ากำเนิด 500 บาทนะคะ เป็นเพียงค่ากำเนิดที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้น ซึ่งค่ากำเนิดนะคะ แต่ละร้านมีราคาที่แตกต่างกันไป ตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะ ไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง ไปรับชมเลยค่ะ